สวัสดีครับ วันนี้ผมนำเงินทุนเข้ามา 200 บาท ผมใส่ไปที่ Banker ก่อนเลยครับ 200 บาท ตามที่สูตรให้มาเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำสูตรเด็ดเวอร์ชันใหม่ 2020 ครับ เป็นอีกตัวที่ดีมากๆเลยนะครับ สูตรตัวนี้เป็นระบบ AI หรือว่าอัตโนมัตินะครับ สูตรจะจดให้เราอัตโนมัติครับ สามารถเจาะได้ทั้งระบบ SA Gaming และ Sexy Baccarat นะครับ นะฮะเรามาลุ้นไพ่กันก่อนดีกว่าว่าตอนนี้ผลจะเป็นยังไง เราใส่ไปที่ Banker นะครับ 200 บาท มาดูกันว่า 200 บาทของผมจะเป็นยังไงครับ มาครับพี่หมวยเปิดมา ที่ Player ก่อนเลย เปิดมา 5 แต้มโอ้โหถือว่าสูงอยู่ครับ ของเราอยู่ที่ Banker นะครับ200 บาทของเราป๊อก9ครับของเราป๊อก9กินมาแล้วครับ1ไม้กินมาแล้วครับ1ไม้นี่ครับของเรากินมาแล้วครับ1ไม้จาก200 บาท ตอนนี้เป็น390 บาทแล้วครับ1ไม้แรก สูตรตัวนี้ใช้ง่ายมากๆครับ เพียงแค่เราเลือกห้องให้ตรงกันครับ เพียงแค่เราเลือกห้องให้ตรงกันแล้วกดตามสูตรครับ เราไม่ต้องจดสูตรใดทั้งสิ้นครับ สูตรจะจดให้เราอัตโนมัติครับ สูตรตัวนี้จะบอกสถิติที่ผ่านมาทั้งหมดครับ อัตราการชนะ 13 ครั้งครับ แพ้ 2 ครั้งเท่านั้นเองครับ เดี๋ยวเราใส่ไปที่ player กันต่อเลยครับ เราใส่ไปที่ player กันต่อเลย เราทบไม้ลงไปเลยนะครับ เราทบไม้ลงไปเลยนะครับ เรา ขอใส่กันไปหมดเลยนะครับ แล้วมาดูกันว่าจาก 200 เป็นหลักพันเขาทำกันยังไงครับ การที่เราจะหาเงินครับ ง่ายนิดเดียวเพียงแค่ปลายนิ้วครับ เราก็หาเงินได้ครับ มาดูกันว่าไม้ที่2ผลจะเป็นยังไงครับ ของเราอยู่ที่ 7 โอเค ถือว่าสูงมากๆครับ เราอยู่ที่ 7 ถือว่าสูงมากๆครับ ของเขา โอ้โห อย่างนี้สบายนะครับ หวานครับ เขาไม้เดียวจุ่มมา โอเค ของเรากินมาครับ2ไม้ กินมาครับ2ไม้ จากตอนแรกเงินทุน200 บาท ตอนนี้เรามี780 บาทแล้วครับ เป็นไงครับ กับสูตรตัวนี้พูดไปก็เหมือนหลอกฝันครับ ถ้าเรายังไม่ได้ลอง เราหาเงินกินแค่วันละ 3-4 ไม้ก็พอครับ อย่าไปโลภมากครับ โลภมากลาภก็จะหายครับ แต่เรามีสูตรครับ เราไม่ต้องกลัวครับ เพราะว่าอีหมวยมันช่วยเราอยู่ครับ สูตรตอนนี้ให้ไปที่ Banker ครับ สูตรตอนนี้ให้ไปที่ Banker นะครับ สูตรตัวนี้จะบอกอัตราการชนะทั้งหมดครับ 88% 88% แพ้ 2 ชนะ 14 ครั้งครับ สูตรตอนนี้ ให้ไปที่ Banker ครับ เดี๋ยวเราใส่ไปที่ Banker ตอนนี้เรามี 780 บาทครับ เราใส่ไปที่ Banker หมดเลยครับ เราใส่ไปที่ Banker เราทบไม้กันไปเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เราใส่ไปที่ Banker กันต่อเลยครับ ไม้ที่3ครับ มาดูว่าจากเงินทุน 200 บาท จะทำให้เป็นหลักพันทำยังไงครับ หมวยเปิดมาดีๆ ของเขา3แต้มโอเค ของเขา3แต้ม สวยแล้ว ของเรา3เหมือนกันครับ ไม่เป็นไรครับ มาลุ้นใบที่3ดีกว่าครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ ของเขา โอเคเขา7ครับ ของเราจั่วอะไรมา ของเราจั่วอะไรมา ของเราจั่ว6โอ้โหนี่9หลังยังกิน9หลังยังกิน ของเขา7แต้มเรามากิน9หลัง3ใบแล้วก็กินได้ครับเป็นไงครับกับสูตรตัวนี้ครับใครสนใจกด89ลงมาข้างล่างนี้ได้เลยครับหรือว่าพิมพ์คำว่าสนใจหรือคลิกที่ลิงก์มาติดต่อเราได้เลยครับเรามีแจกให้ฟรีในทุกๆท่านครับอ่ะฮะเรามาดูกันไม้ที่4กันไปเลยเราแถมกันไปเลยครับ เราแถมไม้ที่4กันไปเลยครับว่าไม้นี้ผลจะออกมาเป็นยังไงตอนนี้สูตรให้ไปที่ player ครับเดี๋ยวเราใส่ไปที่ player กันต่อเลยครับสูตรตอนนี้เราใส่ไปที่ player กันต่อเลยครับเราทบไม้ลงไปเลยครับ มาดูไม้ที่4ว่า ตอนนี้ผลจะให้ออกมาเป็นยังไงจากเงินทุน200บาทครับจากเงินทุน200บาท ใครสนใจคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้มานะครับ หรือพิมพ์คำว่า89หรือพิมพ์คำว่าสนใจมาใต้ล่างนี้ครับเฮียมีแจกให้ฟรีๆครับ เราหาเงินวันหนึ่ง2 3 4ไม้ก็พอครับเราไม่ต้องหาเยอะครับป๊อก8มาแล้วครับเราป๊อก8มาแล้วครับของเขา4แต้มโอ้โหกินสบายแล้วครับใครสนใจคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้มานะครับหรือพิมพ์คำว่า89มาครับเราจะติดต่อกลับไปแจกให้ท่านโดย